oppo oppo A หนึ่งห้า ครับ เดี๋ยว วิธีแกะฝาหลัง เครื่องใหม่ๆอยู่นะครับ เพิ่งออก ยังไม่เท่าไหร่ จอแตกซะแล้ว เดี๋ยวแนะนำวิธี เดี๋ยวโชว์วิธีการแกะฝาหลัง ฝาหลังก็แค่ครอบไว้เฉยครับ แต่ว่าก็จะมีกาวแปะ แปะ แปะ แปะไว้ ต้องใช้ความร้อนนี่คือความร้อน วอร์มให้กาวมันนิ่มๆ จะได้ออกง่ายๆครับผม วอร์มรอบๆประมาณสักพัก มือแตะๆดู อุ่นๆหน่อยก็ยก แกะฝาหลังออกได้เลย ระหว่างทางก็บริกรรมคาถาไปด้วย คาถาเงินล้านบริกรรมคาถาให้ลูกค้าก่อน จะได้รวยๆปังๆ สัมปติชามินาสังสิโมพรหมจามหาเทวาสัพเพยคาปรายันติพรหมจามหาเทวา อภิราภาภวันตุเมมิเตพาหุงอติ ทะมะนะโมพุทธายะ วินาทิโยวินะโคนายังวินะหิงสาวินะทาสิวินะทาสาวินะอิทิโย พุทธสะมานิมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพระพราหาหารือรืออ่าพอสมควรละปึ๊บ นี่เลย อืมครับ อ่าแล้วก็มีตัวช่วยตัวนี้นี่ ปึ๊บใส่เข้าไปเลย นี่ ว้า หลุดก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจ เปิดทางเขาก่อน นะ โอ้รักอิสระ มีดอกฟ้า ดูสิ้นโลก จะแน่นหน่อยครับพอดีเครื่อง ยังไม่เคยแกะเลย เพิ่งซื้อมาวันที่เท่าไหร่นี่ วันที่หกเดือนหนึ่งนี่เอง ไปทะเลาะอะไรกัน จอเจอแตกรุนแรง รุนแรงเหลือเกินนี่ครับแกะฝาหลัง แกะได้แล้วก็เปลี่ยนแบตเปลี่ยนจออะไรได้หมดแล้วนี่ ช่วยให้ดูก่อน ไม่ต้องกลัวไม่แตกง่ายครับตัวรุ่นนี้ เดี๋ยวนี้ทำมายืดหยุ่นดีครับ เพราะกาวเรามันมีความร้อนอยู่แล้วมันก็เลยจะออกง่ายนี่ กาวก็แปะไว้แค่นี้เองครับปึ๊บนี่ โอเคมาดูด้านหลังนิดนึง โอเคข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะแกะน็อตปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปลี่ยนจอให้เขา นี่จอแตกมา โอเคสวัสดีครับให้รู้ให้ดูว่าแกะฝาหลังยังไงนี่ครอบไปเฉยๆปึ๊บนี่ แค่นี้ก็รอแล้วนี่สวัสดีครับ